กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Mu Classic กัน ผมอัพพลังวันนี้ไปแล้วได้ประมาณ 300,000 กว่า เกือบ 400,000 แล้วก็กิจกรรมไอตัว เกียรติยศก็ จับไปแล้ว จับไปอยู่ที่ 40 รอบ เหลือทั้งหมด 60 ครั้ง ของเก่า 20 ของใหม่ 40 ก็ไม่ได้อะไรมา มากมาย แลกของไปก็แลกอันนี้เป็น 1 แล้วที่เหลือก็ แลกเศษเลขอะไรไปเพราะว่าเก็บไม่ถึง 1,800 มันได้อยู่ประมาณ 1,400 มั้ง มันไม่ถึง จะเติมก็ไม่กล้า เพราะว่าถ้าเติม 10 ครั้งไม่น่าได้แน่นอน 400 คะแนน เพราะผมรู้ดวงผมดี ไม่น่าได้เลยไม่เอาก็ได้อันนั้นเอาหิน ของเลื่อนขั้นแหวนก็ได้ของชุดเทพไปก่อนก็ได้ อัพพลังไปมันนิดหน่อย พลังตัวนี้อยู่ที่ 12 ล้านนะครับ รอลงอันนี้ไอตัวทรราชจู่โจม นี่เลย อีก 2 นาทีมันเริ่ม เราไปไล่เก็บบอสก่อน บอสเนี่ยชั้นเหลืออีก 1 ครั้ง มันอีก 3 นาทีตีอันนี้ได้ ในจริงก็กะจะอัดคลิปตอนอัพพลังก่อนนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจบไปลงทรราชด้วย ลืม อัพเพลินเลย อัพพลัง อัพเสร็จลืม เลยไม่เป็นไร เหลือแค่ลงทรราชอย่างเดียวพอ นอกตอนอัพพลังนี่บอกเลยว่าอย่างมัน อีก 2 นาที อันนี้อีก 20 วิมันมีคนรออยู่แล้ว แต่ไม่ใช่กิลเดียวกับเรา เราไม่รู้จะสู้ damage เขาไหวหรือเปล่า เพราะเขาอยู่มัน 2 คน น่าจะไหวอยู่นะ ตีบวกก็ตอนนี้มี 37.4 33 อีก 3 ก็เดี๋ยว ค่อยตีวันอื่น เก็บก่อน เพราะว่ามีแค่นี้ไม่น่าพอ ว่าวันนี้ก็ตีไปแล้วด้วยแหละ ทบรวมด้วย อัพอะไรด้วย เยอะแยะเลย เริ่ม เลื่อนขั้นแหวนอีกอะไรอีก เฮ้ย damage เราขึ้นที่ 1 ขนาดเราไม่ได้ใส่ตีบอสแล้วเนี่ย เราแบบเป็นสายกลึ่งกลาง พอดีเนี่ย บอสเหนือชั้นจบก็เดี๋ยวลงทรราช ผมก็ขอคนมาช่วยว่ะ เรียบร้อย เขาขอคนมาช่วย เราตกไปที่ 2 ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ตีตอนกลางคืนแล้วกัน ก็ถือว่าแบ่งๆกันไป นี่ เก็บกันยับ ทรราชจู่โจมนี่มัน หลักๆเลยมันให้เน้นเข้าไปตีบอสตรงกลาง แต่ตรงกลางมันค่อนข้าง เดือดก็พยายามจะไปเข้าตีบอสและรอบนี้จะไม่วิ่งไล่ตีคนและตายวิ่งตายวิ่งตายวิ่งเลยเรา คือวิ่งใส่วิ่งใส่อย่างเดียวเลย เน้นขยันละกันนะครับ ตายแยบ เนี่ยพอมันวิ่งเข้ามาตีบอสอย่างเดียวมันทำอะไรไม่ได้เลย มันให้ตีบอสแม่งตีคนยับเลย เราก็ตีคนเราไม่ตีบอสเลย มันไม่ได้นะอย่างเงี้ย อย่างนี้มันไม่ได้นะ มันลากบอสไป เราเข้าไม่ถึงจริงๆผมลองเข้าให้ดูแล้วนะ ตีบอสหน่อยไม่ให้ตีแต่คน ก็กดโจมตี โอ้ย ได้ยัง ได้ยัง ได้ยังเราอะ เรียบร้อย โอ้โหคนไม่ง ผมคิดว่าเข้าไปช่วยกันตีบอส เข้ามาแล้วนะยังไม่ทันตีเลยนะ ได้ตีบอสแล้ว ได้ตีบอสแล้ว ได้ตีอยู่ประมาณ3 วิ ไม่ไหวจริงๆ ยืนตีบอสกันไม่ถึง3 วิเลย ทีนี้ถามว่าเข้าไปตีได้ ได้หรือเปล่าดูได้ยืนได้แป๊บนึง เลือดเด้งโอ้ยังไม่ทันรีเลยรีเลือดช้าจัด บอสอยู่ไหนวะ มองหาบอสไม่เจอผมก็จะหาบอสเจอ นี่บอสอยู่นี่ ไหลไหล อยู่นอกก็ยังชั่วหน่อย อยู่นอกก็ยังชั่วหน่อย ตอนนี้มันอยู่ข้างในฝั่งโน้นดิ โอ้ มึงจะลากไปไหนอีกเนี่ยบอสแม่งเดินทั่วแล้วเนี่ย ไปแล้วไป เยอะ เอาตี มันนะตีเรา ดูเลือดดิ โอ้โหแป๊บเดียวหายไป10 20เรียบร้อยเลือด30 ล้าน ยืนยังไม่ถึง3 วิ ไปไหนแล้ววะ บอสเดินไปโน่นอีกแล้ว ขยันเดินจริงๆ ไป ไป โอ้โห ดูเอฟเฟกต์ดิ นี่รอบนี้ยืนนานไว้รอบนี้ยืนนาน ยืนนานมา3 วิ ไป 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 ออโต้ ไหลยาวลูกไหลยาวตอนเนี้ย บอสเหลืออยู่50 เปอร์ ถ้าไม่โดนตีอ่ะ ยืนตีบอสได้นะแต่ เอฟเฟกต์มันไหลอ่ะ มันไม่ใช่มีแค่พวกที่แบบจ้องที่จะตีบอสอย่างเดียว <laughs> พวกที่จ้องจะตีคนเหมือนอย่างที่เราก่อนๆที่ผ่านมา คือบอสกูเข้าไม่ถึงกูเล่นคนก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย โจมตีแล้วกด auto กดเข้ามาไปโจมตีแล้วกด auto มันจะเข้าไปตีบอสให้ แต่ auto ตีคนไม่ได้นะ ตีบอสได้อย่างเดียวนะ ที่มันวิ่งวนไปวนมาเนี่ยเพราะบอสมันโดนดึงเดินจนเนี้ยบอสมันเดินไปบนแล้ว อยู่ข้างบนนู่น เฮ้ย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 บอสไปไหนวะ เนี่ย โดนดึงโดนดึง เอ้า เขากด auto แล้วดูมัน มึงวิ่งกลับมาบ้านทำไม มึงกลับเข้ามาเพื่อมาติด bug เนี่ยนะ โอ้โห ผมนี่ แม่งจะกระตุกอะไรนักหนาเนี่ย บอสอยู่ข้างบน เนี่ยกด auto แล้วมันชอบอย่างเงี้ย แม่งไม่วิ่งไปหาบอสหรอกบอสมันไม่อยู่กับที่อ่ะมันเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แล้วตัวละครแม่งก็ bug โอ้โหโดน stun ยาวๆ ตกอยู่ในสถานะใบ้ ขึ้นแดงเดี๋ยวตกอยู่ในสถานะใบ้พอมันติดใบ้มันทำอะไรไม่ได้ไง เดี๋ยวก็ยืนยิงอย่างเดียว เรามันต้องเข้าในถ้าเราไม่เข้าข้างในเราตีไม่ได้ เดี๋ยวรอสักแป๊บลองวิ่งดูจะติดไหม พอเกิดเสร็จแล้วต้องยังไม่กดวิ่งมันจะไม่ติด เพิ่งลองนะเพิ่งลองมาครั้งแรก เนี่ยดูดิเราเข้าไปตีบอสนี่คือระยะประชิดเลยนะคือแบบอยู่ไปแทบเท้าบอสเลย แต่นึกดูว่าสภาพ damage แต่ของศัตรูอ่ะ มันต้องดิ่งเข้าหาบอสอยู่แล้ว คือยิงเข้ามาหาเราเต็มๆมาดูเลือดผมไหลเลย โดนดอกก็ 20,000 40,000 ตอนนี้บอสจะตายแล้วเลย30 เปอร์ ต้องใส่ต้องไปเปลี่ยนตัวเป็นไอ้นี่ มีอะไรวะ มังกรน้อยเผื่อจะไม่โดนตี เปอร์เซ็นต์โดนตีอาจจะน้อยลง นี่ ไปมังกรน้อยลูกพ่อ แบบว่าไม่ใช่แบบจุดเด่นอะไรประมาณนี้ไง เป็นมังกรบินไปบินมา โดนเหมือนกัน จะเป็นมังกรหรือเป็นอะไรโดนเหมือนกันแต่มังกรเหมือนจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะดูดิยืนได้นานนะ มังกรไฟกลายเป็นมังกรน้ำแข็งแล้วเนี่ย เอา ดูมันดูมัน ดูมัน ติดบั๊ก ติดบั๊ก มันไม่ใช่โดนอะไรมันโดนวิแช่แข็ง มันโดนวิแช่แข็งแล้วมันบั๊กไง เด้งไปเด้งมา แต่ยังตีได้อยู่นะ skill เรายังใช้อยู่ต่อเนื่อง แค่แบบว่ามันล็อกหลบ ล็อกหลบไปล็อกหลบมา มาบอสมันเพิ่ง อยู่นิ่งๆโดนอีกอะ เรียบร้อย แต่มีคนเปลี่ยนร่างเยอะนะ เห็นมีตัวสโนว์กับไอ้มังกรเยอะ มันอาจจะแบบว่าเปอร์เซ็นต์การโดนตีน้อยลงเพราะว่าตั้งแต่ที่เปลี่ยนเป็นมังกรนี่ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ พอยืนได้ ยืนตอดบอสได้อยู่พอประมาณแต่จะชอบติดบั๊กเล็กน้อย เด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาอยู่โดนดึง โดนอีกแล้ว เนี่ยดูไอ้ตัวหลังเนี่ยอีกองเนี่ย แม่งดึง เนี่ย <laughs> ชื่อขึ้นหลายตกอยู่ในสถาบันไอ้ โอ้ย เหลืออีก 9% สุดท้ายกับการตีบอสที่แบบว่า สมชื่ออาการเรียกว่าทรราชดีทรราชมันเหมือนคือกบฏ โหดจัด โหดกว่าวอย วอมันยังกระจายแมปกว้างอย่างทรราชนี่แม่งอยู่กระจุกเดียวเลย คือทุกคนวิ่งมาหาบอสตัวเดียว แล้วไม่ใช่แค่แบบในเซิร์ฟ มีตั้งกี่เซิร์ฟนะที่เห็นเนี่ย อย่างเยอะอะ ที่เห็นมีตั้งแต่22เอาเมื่อกี้ออกไว้หน้าประตูแล้วบอสเหลืออีก3เบอร์มึงมาค้างอะไรตรงนี้ เหลืออีก2ขอแบบไปหล่อๆอยู่ข้างบอสได้ไหม2เปอร์สุดท้ายขอแบบตีหล่อๆอยู่ข้างบอส ตอนนี้เรายังยืนอยู่กลางวง เราใส่อยู่กลางวง กด auto มี skill อะไรใส่หมดไม่ยั้ง บอสตายแล้ว ไม่ตายไม่ตายต้องเดินกลับมาไหม ไปตีบอสมังกร มังกรโดนล่อหน่อยเดียวเดินดิ่งกลับบ้านเลย โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วบายสวัสดีครับ